ผมวาดปกคลิปใหม่ วาดเองล้วน จะเป็น ลับกับวิตตี้คอรับสู้กัน แม่งเลือดตกยางออกเลยไหมล่ะ เลือดตกยางออกดิ ผมจะมาสอน ก็ใครที่อยากวาดก็นี่เลย รอ
Yeah, now he's got more powers. Great. When do I get more powers, PJ? How about that?
Marbles, let's do it.
Oh, ow! Marbles!
Oh, what? Ah!
What? How did this happen?
This is awful. Let's end some tug of war. Mother, get down.
Come on down. We're doing this old school. I have the power of my two boys on my side.
ก็แค่นั้นนะ วาดแค่นี้ไอ้เหี้ยก็จะเป็นปกคลิปอันต่อไปที่ผมจะใช้ ซึ่งก็ easy มากเลยสำหรับการวาดแม่งโคตรวาดโคตรง่าย แล้วผมมี mod หนึ่งจะมาเล่นหน้าผมก็จะให้ลิงก์ mod KK ไม่มีลูกศรห้ามกดนะอีอีมายังไม่
Get this. Get extra health. I get extra. What up, baby?
แม่งเล่นตอนอัดไม่ได้
You are looking just dapper today, but I am sorry I have to do other things. Bye.
Take mother.
Ow!
Oh my goodness.
Oh, he's a big boy. He's a big boy. Oh my God, did you see that?
I'm gonna send someone to the glass bridge.
What? Well, this is new. This way? Oh, it's just a bridge. Well, that's just swell. I'll just keep
และก็จบไปด้วยกับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบาย
Awesome. I'll just keep
Among Us.
ซัส Among Us ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ อันนี้แม่งก็มาจากไหนวะ กูอยากรู้จริงๆ ไอ้เหี้ยกูแล้วปวดหัวกับไอ้พวกคนที่แม่งทำคลิปใจเกเร นี่แม่งกูเจอแต่พวกใจเกเรว่ะช่วงนี้ใน YouTube ไม่เจอบ่อยมากเลยเว้ยไอ้พวกใจเกเรอะ กูเกลียดพวกแม่งกูเจอโคตรเยอะอะไอ้พวกใจเกเร มึงคิดดูดิแม่งพวกแม่งใจเกเรกันเปล่าใครใจเกเร ป้าป้าป้า ซึ่งอันนี้แม่งมาจากช่องนี้เว้ย โอเว่นคิงดอม อยู่ไหนวะ โอเว่น นี่ช่องนี้โอเว่นคิงดอม100 วันเต็มเลยมาครับก็เยอะชิบหาย ปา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  ปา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  ปาปา ไอ้เหี้ยคอมเมนต์อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่ใจเย็นเลยนะเว้ย อะไรวะกูลืมอ่านอันกูยังไม่เคยอ่านอันนี้ว่ะ โดลิ พี่หนู แทงเลยนะเฮฟวี่ ยศ XD กูไม่ไหวแล้วพระเจ้า ขอปืนหน่อย จะเอามายิง ไอโอเว่น พระแม่เอามันไปเผาลงนรกไป พี่โอเว่น ไม่หยุดหรอก ไม่หยุดหรอกฮะนะฮ่าฮ่าฮ่าคนตอบ ลองดู XD หุบปาก น้องโดลิ รำคาญ พระเจ้าปืนอยู่ไหน ไหน ขอ บาซูก้าก็ได้เฮฟวี่ ดาบอยู่ไหน ไหนวะไอ้พระเจ้ามันอยากได้ปืนจริงดิ ไอ้เหี้ยมึงถือตีศูนย์กับดาบแล้วไงไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้096มันมาจากไหนวะแม่งคอมเมนต์แม่งไม่ใจเย็นเลยเว้ย คอมเมนต์แม่งไม่ใจเย็นเลย ไอ้เหี้ยมึงไม่เท่ากับไอ้ช่องเหี้ยคอมเมนต์แม่งเหี้ยชิบหายแม่งแต่คำหยาบเว้ย เสร็จ เหี้ย ไม่จริง นี่มัน คือ นี่มันไม่จริงใช่ไหม จริงนี่ มันคือ กูจบคลิปจริงละ